ไทโขงเช้ามื้อนี้ครับ เวลาตีห้าสี่สิบนาทีครับ เวลาตีห้าสี่สิบนาทีของวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติศาสตร์อีกมื้อหนึ่งครับ ที่น้ำท่วม บ้านหม้อนา เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ระดับน้ำสูงเพิ่มขึ้นอีก ประมาณ เจ็ดเซนติเมตรครับ เจ็ดเซนติเมตร ตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่ม เมื่อคืนนี้ครับ เพิ่มขึ้นอีกประมาณเจ็ดเซนติเมตร จนฮอดตีห้าสี่สิบ นี่ครับ น้ำไหลตัดตัดพี่น้อง น้ำไหลตัดตัด ไฟฟ้าบ่ดับไฟฟ้าหุง ต้องขอบคุณการไฟฟ้าศรีเชียงใหม่ครับ แต่ว่าทางบ้านหม้อ หมู่ แปดครับ อยู่ใกล้ๆ เก้าสิบหกจุดห้า อีกดอนหนึ่งน้ำบ่ท่วมครับ มีดอนหนึ่ง ดอนผู้ซอยอูด ดอนผู้ซอยอูด บ้านหม้อหมู่แปด น้ำบ่ท่วมครับพี่น้อง ระยะประมาณสัก ร้อยเมตรครับ น้ำบ่ท่วม แสดงว่าจุดนี้สูง พิกัดนี้สูงมาก แต่ว่าแถวนั้นบ่ว่า เก้าสิบหกจุดห้า มื้อนี้ซอยสิบครับ มีซอยสิบ หุ่นยาวอาลาดแมนเบิดครับ เบิ่ง เก้าสิบหกจุดห้า พี่น้อง อยู่ท่ามกลาง ทะเลสาบมหาสมุทร สุดสาครครับ ทะเลสาบมหาสมุทรสุดสาครพี่น้องเอ้ย จากหยังเป็นหยังครับ นี่ บ่สามารถออกอากาศได้ครับ เสียหายครับ สร้างความเสียหายนี่คือน้ำท่วม น้ำท่วม ผู้ใดว่าดีกว่าฝนแรงครับ แจ้งให้ทราบ ไทโขงวันนี้เช้าวันนี้รายงานให้กับพี่น้องได้เห็น ได้รับทราบโดยทั่วกันพิกัดที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า บ้านหม้อซอยสิบ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ไทโขงเช้าวันนี้รายงาน